หมายความว่ายังเข้า Facebook ได้อยู่เพียงแต่ว่าลืมรหัสกลัวออกไปแล้วจะเข้าครั้งต่อไปไม่ได้ทำอย่างไรไม่กล้าออกจากระบบไม่กล้าทำอะไรแม้แต่นิดเดียวนะคะ อันนี้หมายความว่ายังเข้า Facebook ได้อยู่ เรามาดูกัน แตะไปที่ Facebook น้องเมย์ได้แล้วเหรอคะ ดีมากๆพี่แหม่มดีใจด้วยดีใจด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้มาดูขั้นตอนนี้ต่อไปนะคะ ไปที่ Facebook ของเรา เสร็จแล้วไปดูที่ขีด3ขีดไปแตะที่ขีด3ขีดเลยนะคะ แตะที่ขีด3ขีดเสร็จแล้วไปดูการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว น้องหมอกบอกว่าทำไม่ทันต้องย้อนไม่เป็นไรค่ะย้อนพี่แหม่มไม่ได้ลบไลฟ์นะคะ ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วแตะไปแล้วก็จะไปเจอการตั้งค่าอีก แตะการตั้งค่านะคะแล้วก็เลื่อนดู คำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ นี่ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบให้แตะตรงนี้นะคะ แตะตรงนี้เสร็จแล้วให้ไปแตะ การเข้าสู่ระบบ แตะการเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วแต่การเข้าสู่ระบบอันนี้เขาจะถามเราว่า ต้องการเปลี่ยนรหัสใหม่ หรือยืนยันรหัสเดิม หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่สน แตะคำนี้เลยว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่อยู่ด้านล่างสุด อยู่ด้านล่างสุดบรรทัดล่างเลย จะมี 4-5 บรรทัดอันนี้อยู่บรรทัดล่างสุดให้แตะคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะถามมาว่าเราจะเลือกรับรหัสยืนยัน OTP ผ่านทางไหน ทางมือถือหรือทางอีเมล ทางมือถือหรือทางอีเมลนะคะ ให้ตอบไป มันต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าเบอร์มือถือที่ลงทะเบียน Facebook นี้ใช่เบอร์ปัจจุบันหรือไม่ ถ้าไม่มั่นใจ ให้เป็นอีเมลนะคะ ถ้าไม่มั่นใจให้ตอบเป็นอีเมลแต่ถ้ามั่นใจตอบเป็นมือถือก็ง่าย ลองดูนะคะอันใดอันหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ จะได้รหัส OTP มา 6 หลัก จะได้รหัส OTP มา 6 หลักเราก็เข้าไปยืนยัน นะคะ ยืนยันแต่ยืนยันรับรหัสเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราตั้งรหัส Facebook ใหม่ เราก็ทำการตั้งรหัส Facebook ใหม่ได้เลย ตั้งแล้วก็จดไว้ด้วยนะตั้งครั้งที่1แล้วก็ยืนยันการตั้งครั้งที่2ปุ๊บจดไว้ แค่นั้นเราก็ได้ทำการ ได้รหัสใหม่ขึ้นมาแล้วตามนี้เลยนะคะเป็นอย่างไรง่ายไหมคะถ้าใครทำวิธีแรกไม่ได้ให้มาทำวิธีที่2วิธีนี้แล้วเราจะได้รหัส Facebook ของเรากลับมา วิธีที่2นี้คือวิธีที่ต้องตั้งรหัส Facebook ใหม่เขาก็จะให้ใส่รหัส8หลัก8หลักมีภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลข มีภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขไม่ใส่อักขระนะ ตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยตามทันไหมเอ่ย โอเคพี่หม่ำทวนครั้งหนึ่ง สำหรับท่านที่ลืมรหัส Facebook ลืมรหัส Facebook นะคะแล้วก็ทำวิธีแรกที่พี่หม่ำบอกเมื่อสักครู่ไม่ได้เราก็มาตรงนี้ อันนี้ที่ลืมรหัสแล้วเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเข้า Facebook ของเราได้แต่ลืมรหัสนะคะลืมรหัสก็มาตรงนี้ มาที่ Facebook ของเรา ไปแตะที่ขีด3ขีด ไปแตะที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แล้วก็แตะที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่างด้านล่าง แตะคำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ เสร็จเรียบร้อยก็ไปแตะการเข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือกอันที่บอกว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ เสร็จแล้วให้เลือกว่าเราจะรับรหัสยืนยัน OTP จากทางไหน จะให้เขาส่งมาทางมือถือหรือจะส่งทางอีเมลแต่ทั้งสองอย่างที่เลือกเราต้องเข้าทั้งสองอย่างนั้นได้เบอร์มือถือต้องเป็นเบอร์มือถือที่เราใช้อยู่ ที่เรากรอกไปใน Facebook ตอนนั้นนะ ดีที่สุดพี่หม่ำแนะนำให้เป็นอีเมลนะคะอีเมล เสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอเราแตะอันนี้ปุ๊บเขาก็จะส่งรหัส6หลักมา เพื่อยืนยันแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้เรากรอกอีเมล กรอก password ของเราครั้งที่1ยืนยันครั้งที่2เสร็จเรียบร้อย นี่คือได้รหัส Facebook มาใหม่แล้ว ตามนี้เลยนะคะ ไปลองทำติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามพี่